สบายดีพี่น้อง
ให้นั่นพักก้อนให้นั่นนะ
สบายดีตอน สบายดีตอน3-4 โมงแรง
พี่ มาพี่สบายดีพี่น้องสบายดี
โอ้ย แล้วสิเป็นลม
ข้าหน้าผมก็แล้ว เหงื่อไหล เช็ดน้ำผมท่าน
เฮ้ยว่าสิมากินน้ำซื่อๆกินลงไปเพราะว่าซอก เกือบวูบ
นี่
น้ำขึ้นหลายแท้น่ะ
ใครแต่มียาดม
ดำม่วนติ
โอ้ยน้ำลายแห่งดำม่วนข่อยมักที่ยัง
กัปตันมากตัวบัดนะ
ดำบ่ม่วนเด้
กัปตันนั่นมันขี้ต้มบ่ติดมือดี
มันมากมากน้ำลายนะ
พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนตกนรก
ล้างมือพ่อ
พากันว่าตกนรกทั้งเป็น <laughs> ซ้ำอยู่ในหมอน้ำฮ้อน
จะมาห่อนแท้นี่
ลูกหลานพากันว่า
กัปตันแข่งกัน
ป้าเอ้ยพากันตกนรกทั้งเป็น
ตันไว้ได้เนาะหาย่อ บ่ได้เอาเขาบ่ได้เอากาลงไปแต่เอามือจมจม
อาจารย์ตกนรกทั้งเป็น
ไว้ขนาดเสียงน่ะเอาก้าน่ะอยู่บนเก่า
อู้
ร้านแบบตกนรกทั้งเป็น
เออป้าเอ้ยอันนี้แหละตกนรกป้าดำว่าบ่ทันตายก็ตกนรก
ให้ใหม่
น้ำร้อนลวกค่ะ ลงหม้อกระทะทองแดง
ให้
ป้าดำนะห้องโอ้ย สบายดี ป้าดำ โดดลงน้ำน้องโอ้ย
โอ้ยว่าซะ
ดำน่ะจนแดง
นั่นแหละก็ต้นแดงเลย
ซ้ำถืออุดน้ำมันไฟ
อืม
ป้าดำน่ะสัมพีเฮ้ยสัมพีถือหมอผีสูตรหวานข้าวสารใส่
โอ้ย
น้ำมันฮ้อน
เจ็บหนาเออมึงน้องยังไงยังรู้สึกว่า
ว่าสิโดดลงน้ำน้องให้มันเย็นเพราะว่าซ้ำ
แม่ก็เกินได้ เออ
ส่งกาแฟก็เกินว่าซะจุดเกินส่งกาแฟ
ไป
สบายดีนะ
ลงต้นพุ
อย่าเพิ่มป้าดำ พาร้านลงเจ้าหน่อยเขาสิสอก
ต้นน่ะได้เขากินน้ำก่อนเดี๋ยวจึงต้นกินน้
โอ้ยห้องก็ขึ้นมาห่อนๆสิโตนเลย
ป้าร้านสองคนนี่บ่ใส่ฮอดหมวก
เขาบ่ได้สอบได้
มันเป็นเย็นได้
สาวจอยเอาน้ำเย็นไปใส่เอิกไป
ขึ้นมานอดว่าน้ำเย็นไปใส่เย็นโพด
อืม
ำฮอด
ง่ายเลยเป็นแกนใหม่ โอ้โห
โอ้ยพอลงมาตำลังหมู่หาสิไปทราบผมบ่โอ้ย
ห้วยคือต้านรถดาด
ไล่โพ
ซ่อมแต่ผัวอันนั้นก็ได้
ปัวไป
บ่ได้ซ่อมหยังบ่ได้ซ่อมหยัง
เลย
เออเอาไว้หั่นแหละ
นี่นะ
ยำมันใหญ่มาเลย
ใหญ่
เบิ่งหน้าเจ้าของซ่องเด้อพี่น้องคือสิตายนี่หน้าเจ้าของซ่อง
คนจื่อง่ายนะมีอยู่
ใช่
โอ้
อ๋อหมูคนจื่อง่าย
เอาปะเลยมันแคบมันส่งหวยมันเป็นป่าย่าง
ง่ายมั้ย พอดีเลย
มากินน้ำเพราะว่าซอก
มีแต่เบ้าเบี้ย
หายใจจะสิบ่ทัน
เอาเบี้ยจุดนี่
มึงดูหนา
นุ่งนะมัน
คือสิตายนี่ผู้พาก็ขึ้น
เอามาปลูกบ่เป็น
สนาม
ยา
พาก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยผู้
ก็
โอ้ย
ยาแตนสิมามันแล่นบ่จักตายนะฮะ
โอ้
เป็นมาตอดมาตอด โลกทั้งดิบทั้งแดงอีกได้ฮักขึ้นมาแต่น้ำหอด
หน่อยแฟนนะมันจะป้าข้างนี้เนี่ย
ป้า ห้างกับกระปั้นนี่
น้ำทะเลบ่ฮอดอีกลงอีก
อะไรเฮ้ย
สามหมอกระทะทองแดงว่าซะบ่ทันตายก็พากระตกนรก
ฮะ เออ
มันบ่มีเรื่องว่าพี่น้องเอ้ยมันเกิน
เกินนี่ได้
จนบ่ว่าบ่แม่นชาวนาแต่เก่า
ได้รถป้าอะไรระเบิดเลย
ชาวนาแหละม่วน
นี่จังโมงเนี่ยแม่น3
เห็นหน้าก้านะ
โมงกว่าเลยบ่
เย็นสบายเย็นสบายชาวนา
บ่แม่นที่สบาย
เบิร์ดที่บอกกะหน่อย
ตะกี้นะเนาะพี่น้อง
ยังเหลือกาน้อยในหน้าประมาณ
อืม
นับก่อน
เออเอากันหน่อยนะ
เพลงนี่เนาะเปิดเพลงพัง
กัน
มันลงบุกให้
ตะกี้เนี่ยม่วน
กาเหย้าไปดำมันให้นะ
อุ้ยบดมือเท่าสิขับเลยฮะก็ได้ช่องหน้าช่องไห้
บริเปิดเพลง
<laughs>
ไทยใหญ่เนาะ
เบิดมือฮะก็ได้หน้าซองไห้
ฮักก็ได้ช่องให้ ให้ที่สามตัวน่ะ
ที่สาม
บานี้ให้นี่ก็ขั้นกล้าเรือก็เอาซีกหนึ่ง
นี่เพราะว่าสิคาดไว้ให้ข้างนึง
เออ จังว่าเอาล่องเบิ่งให้ก่อน
โอ้ยมันดำบ่ได้อืดเด้อฮัมไห้ก็ข้างน้ำนะ
บ่อึดหน้าให้นี่ข้าวเดียว
มันอ่อนนะน่าอ่อน
มันบ่อืดแล้วมันเปลืองกล้าหรือว่าเนี่ย หน้าหาแท้
คือจะขับเติบแล้ว
พากันเหือหมดแล้วลูก
หน้าหาบัก
ดำไก่สิขอน
เหือหมดเลยลงห้วยบัดนี้ไป
สิหมดยังเด้ขนาดอยู่ห่มก็ยังไรเปื่อยเปื่อย
<laughs> โอ้แมน
แน่
เลือดโพดนั่นเลือดโพด
เรื่องท้องบ่
เลือดเดือด
เลือดมันโพดเด้จนบึงวังบึงวัง
เดือดกับยางแม่มัน
เอาน้ำเย็นหดหัวมึงยา
ยางแมงมัน
ผม
กันกับพี่เอ้ย
มันอ้วนเนาะก็คือไฟ
ใหญ่กว่าปลาเมาเลย
นั่นแหละ
มือพอก็คือ
มาแต่น้อยๆบ่นำแม่ใหญ่
แต่ น้อยนะแต่กลมน่ะบ่ได้อ้วนเนาะ
คือบ่คือ มักตาโลน่ะคือ
ที่จ้อย
มาดำหน้าหน้าป้าตะกี้บัก
ตะกี้
น้องกันจักปีวะได้บ่ได้บ่ลูก
จ้อยหนึ่ง
มาตอนนั้น
ฮะ
มาแต่ปี
มาฮะแหละ
บ่เฮาได้มา
เอ
มีแต่ปีมา
อ
ไงบักไข่
เออลงน้ำบ่ได้เปื่อย
มาแต่น้องปีกับน้องแน่นตะกี้นะ
บักไข่
ไข่เน่า
กับไข่เน่ามา
ไข่เน่ามา
อันน้องกันฮักกับว่าหน้าป่า2
แล้วก็
ปี
ชื่อฮะนะ ไข่เน่า
โอ้ยตาเกินเอา
โอ้ซื้อเพิ่นนะบ่ได้แม่นซื้อไข่ได้เพิ่นซื้อเพิ่นวี
แค่บ่ได้
เป็นมุ่งบ่
ระไส้บ่ได้บ่ไข่นะ
สิแมงมุมยังแม่เตือนบอกอย่าดึงอย่าดึงวุ่นๆมาใส่ได้นี่
เออ
เดือดต่อชัดเลยต่อไม่ได้เดือดต่อเท่านั้น
เอาไป
ลงมาลงมาลงมาไป มาไม่สิคำได้นี่ ลงนะลงนะ พี่บอกให้ลงน้องตัวใต้นะดำจังบ่มีน้ำ
อันเดียวนะเขาล่องไปหมดนั่นน่ะ ลงทั้งพี่ก็ขึ้น
น้ำหันน่ะ
โอ้ยเอายาดมไปให้เนี่ยอ่ะ
ฮอดผู้
มีแต่เบี้ยไหมยะ
ยังโหอยู่บังฮะ
ดีแล้วมันเป็นป่าย่าง
หาม ปิดป่าย่างเลยบัดนี้หาม พี่น้องเอ้ยน้ำห้วยนี่เย็น ดำหน้าฮ้อนแล้วก็ลงห้วยพี่น้องเอ้ย ลูกหลานนี่อาบน้ำ2-3 เถื่อแล้วได้นี่
แต่ข้าวมีควายนะไปถ่าควายเลยนี่
หาตีนดำ
พูดพุ่น
แน่นี่มันก็บ่ตกมันนรกปานใด
ห้อง เนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อยมัน
โอ้ย ไปยิงมาแต่ไส
อ่ะสะจ่อยหอยเจ้า
นะฮะ
หอยโน
นี่นะเอื้อยหญ้าลีแพเอื้อย หญ้าลีแพ
อ่ะสะจ่อยหอยเจ้า
แมน
ห้อยให้นั่นห้อย
แมน
เนี่ย
หญ้าลีแพ
โอ้ยสิอึดยังแค่หวยนะ
เย็นเย็น เย็นฮัตแต่คน
ฮะอีหยังกะ
มันมีละบ่
เย็นห้องหี
เบิ่งเบิ่งมันแม่นบ่
หอยอีบัว
มันแม่นติกูว่ามันบ่แม่นเลยนี่
แม่นฮะแหละ คือว่า แบบนี้แหละเขาเห็นใบเขียวๆใหญ่ๆอยู่ตัวพุ่นน่ะ ย่ำย่ำ
นี่นะนี่
เอ้ย ย่ำเกี่ยวข้าวมันสิเป็นดอกน่ะเด้ว่างนะบักลายหนึ่ง
นี่นะอันนี้ดอกใบใหญ่
เออเอาลกมาดูปี
บ่เป็นต้นนะบ่อย่าลิแพ้นะ
ใช่นี่เออนี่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 ยาที่แพ้นะนี่
เป็นอันนี้จะบ่
เอออันนี้แล้ว เออลกมาให้ป้าลูก
เอาไปให้ยัง
ไปต้มกิน นั่น น้องปียังหู้นี่แหละยาที่แพ้นั่น
เฮาบ่ได้เคยหวยนะบ่อุดแนวนี้นะมันบ่ได้เอกนะ
จาก ยามเกี่ยวข้าวมันสิเป็นดอกนะเด้อเอ้ย
อันนี้ห้อยโค
เวลาเฮาไปหาเขียดมันสิยุ้มผมมาเด้ ใส่หอยนะลูก เอาเก็บเอา
วัฒนะ ทางฟังนาบ่เฮ็ดติ
โอ้ขึ้นท้องคน
นี่ป้าดำเขาบอกว่าหญ้าที่แพ้มันลกเอาเฮาว่ามันใบใหญ่ๆ ฮะเด้นั่นน่ะนะ ว่างเทิงแห่งหลาย ว่างเทิงแห่งหลายเออ ว่าเฮาก็สิอาบน้ำกันไหม
นะก็ทำ
อู้ ว้าว
เอาไปต้มกินมันเหี่ยวยัดเหี่ยวเย็ด
<laughs>
แบบว่ามันปวดเหี่ยวมันก็ไหลโลด
แด้นะอย่าลิแพ้
โอ้ เฮาก็นี่ โอ้พี่น้อง
อันนี้อย่าลิแพ้
โอ้ย
บ่ได้เข้า
ใครแน่ เย็นแน่บ้านี่
ขึ้นไปมึงนะ ขึ้นไปมึงนะคัน
พุ่นพุ่น
นี่บ่
เออแมนแมน แมนแล้วนะ
เอาซะจ่อยหอยตัวนี้
ป้าสู
บ่มีปิง
นะมา ส่งกูคือฮุบก้น
ว่ามันเป็นอะไร
ป้าดามเห็นอยู่หอยน่ะ
บ่ได้งม
ผู้ป้าสาวจ่อยผู้โอ้ยสะพ่อเพิ่นจังนำขึ้นไป
อันนี้หอย
หอยหยังหอยกับกี้
หอยกับ
ยังเฮ้ย เก็บมาลูกหญ้านะเสือไปต้มกินนี่
โอ้ยหอย
ต้มใส่หมักตุ้มแห้งแซ่บปะจัก แมนแมน
ไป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 
เออเออเออ น้ำ พี่น้องเอ้ยย่างตำห่วยกับน้ำ
โอ้ยเกิดมาใส่เสื้อตื่น
จะตื่น นานนานนานเออ เอ้ย มีแห้ง
เชี่ยหัวกัน
เอาเจ้าจอยเขาข้างหลังอ่ะนะ
นี่นี่ หอย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยหอย
เออเอานั่น
หอยหอยหอย อ่ะมันคือมีหอยนะคะ
โอ้ยยัง
แมน
นี่กินคือ
อือ
เสดนเด้อ
บ่มีดอกปิงนะ
มันคือดิ
นี่นี่แม่นฮะแหละนี่ หาดีแพ้เอาแกงยังเลยนะ
โอ้ย
เอาต้องคือบัวเก็บ
บ่แม่นหอย
ป้าพี่น้องลงหวยแป๊บเดียวได้ทั้งหยาลีแพ้ได้ทั้งหอย ได้ทั้งความเย็น
ยังเอื้อมไหม
ออกจากหมอทองแดงมาเจอน้ำแข็งบัดนี้ ว้าว
มาลงหิมะน้ำแข็ง ขึ้นภูเลย
ดีดน้ำใส่กล้องป่าเลย
เออนั่นแหละไอ้แข็ง มันโตหน่อย โบบ่ได้ยากเพื่อสำเร็จ
บ่แม่นอย่าดีแท้
แม่นบ่แม่นต้นนั้นนั่น พี่ หำ นี่หยาลีแพ้นะนี่
แค่ป่าน่ะบ่อุดอันนี้เลยมันจับผมน่ะ
เออย่ำควายเขียดไส้นั่นย่ำเกี่ยวเข่านั่นมันเป็นดอก
ดอกแล้วมาจับเนี่ย
เออแมนแมนเอาไปต้ม
นี่ป่ะ
แมน
เออเฉพาะเลยดอกมันจะโกเจ็บ
เจ็บแตก
เออเจ็บแล้วมันโกน
ไหวบ่ ไหวเลยเจ๊
ป้ามือนี่ป้าไม่ได้อาบน้ำก็จนอาบ
นาขึ้นนาบ่
งุ้ม
หนาวยังมันเย็น
ไปไหนน้ำเด้อทางนั้นน่ะ
ฮะ ป้าน้ำหันด้วยนี่
น้ำหันทางนี้นะ
โอ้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 นี่น้ำหัน พี่น้องเอ้ยนี่น้ำหันเด้อ เวลาปักเขาได้แห้งกะหันเขา
แล้วร้อยเอาเกลือขึ้นให้เด้อเกลือมัน
นี่
เห็นปะ
ใบมันเนาะอย่าคือว่าผักคะนะ
เกลือเอาขึ้นไปแล้วเกลือ
แต่ว่าอัน มันเป็นต้นนั่นนั่นติ
กูได้หยังแท้
ไปลกมาลูกไปลกมา
ไป เลยเกลือได้ไหนเกลือนะ
วันไหนซื้อไปเลย
อีหยัง
วันไหนซื้อไปจ่อยเด้อ
ถือหยัง
เกลือไปห้อง
ลกมาลูกลกมา ได้ทั้งสมุนไพรได้ทั้งหอย ได้ทั้งความเย็นนะพี่น้อง คักหลาย ก็ แพงก็สิขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสบายดีเราชมคลิปหน้า ต้นเป่า